นั่นทำอะไร
อ่า กับผมก็แค่ แอบมองครับ
เรานี่ก็ช่างกระไรโตเป็นหนุ่มยังไม่ทิ้งนิสัยมาแอบดูนางในแถมเรายังจะได้กินตำแหน่งเป็นขุนน้ำขุนนางอยู่วันสองวันนี้แล้ว ขืนมาทำลับๆล่อๆแบบนี้ มันจะไม่งามนะพ่อพิมาน
กับผมจะไม่ประพฤติตัวอย่างนี้อีกแล้วครับ กับผมขอกราบประทานโทษครับคุณจ่า เอ๊ะ แต่คุณจ่าทราบได้ไงครับว่ากับผมจะได้เป็นขุนน้ำขุนนาง <laughs> คุณจ่าได้ยินมาผิดคนหรือเปล่าครับ
อุ้ยไม่ผิดหรอกเจ้าค่ะคุณพระเจ้าขา เขาลือกันให้แซ่ทั้งวังแล้วล่ะว่าหลานชายพญาพลเทพจะได้กินตำแหน่งคุณพระในวันสองวันนี้แล้วเจ้าค่ะคุณพระเจ้าขา
หม่อมฉันได้กราบเรียนคุณท้าวท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพคะ เรื่องพระกระแสรับสั่งการรำสมโภชพระพุทธบาท ขณะนี้คุณท้าวท่านกำลังซ้อมบรรดานางรำกันอย่างขันแข็งเลยเพคะ ยกเว้นแต่บุษบาเพียงคนเดียว ที่หม่อมฉันให้ลองเครื่องอยู่ ตามพระราชบัญชาเพคะ
นั่นแหละ คือหน้าที่ของเราฝ่ายใน ในยามศึกสงครามนั้น มันเป็นหน้าที่ของฝ่ายหน้าเขา ที่จะต้องคอยปกปักรักษาบ้านรักษาเมือง แต่ในยามสงบ มันเป็นหน้าที่ของเราฝ่ายใน ที่จะต้องรักษาโบราณราชประเพณีเอาไว้ ให้คนรุ่นหลานรุ่นโหลนต่อไปภายภาคหน้า มาแล้วสินางรำของข้า
บุษบา คลานเข้ามาเฝ้าใกล้ๆ
บุษบา เจ้างามเลอค่า สมกับเป็นข้าราชสำนักฝ่ายใน จริงไหมคุณจอม
จริงเพคะ สมเด็จ
ทับสวงที่ใส่ยังดูด้อยค่ากว่าคนใส่ คุณจอม เอาทับสวงทองนี้ไปใส่แทนจะได้งามสมศักดิ์ศรีกว่า ไหนดูซิ นั่นไง งามจริงๆด้วย เห็นไหม ดอกไม้งามถ้าอยู่ในแจกันที่งาม แจกันนั้นก็จะส่งให้ดอกไม้นั้นงามล้ำค่าขึ้น อย่างประมาณไม่ได้
จริงทีเดียวเพคะ สมเด็จ
เออนี่คุณจอม ฉันว่าจะให้คุณจอมกับบุษบา เดินทางล่วงหน้าไปพระพุทธบาทกับคณะละครก่อนสักสองวัน จะได้ไปซักซ้อมกับที่จริง คุณจอมเองก็จะได้มีเวลาไปจัดเตรียมที่ประทับถวายองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระที่นั่งพระนครหลวงก่อนเสด็จไปถึง ส่วนฉันก็จะตามเสด็จไปในขบวนพระยุหยาตรา
เพคะสมเด็จ
ส่วนพระราชพิธีสถาปนาองค์สมเด็จกรมพระราชวังบวร ฉันจะให้บุษบาตามเสด็จไปเข้าเฝ้าที่พระที่นั่งสรรเพชรปราสาทด้วยคุณจอม
เพคะสมเด็จ
ช่วยดูแลเรื่องเครื่องแต่งตัวให้บุษบาด้วยนะ พวกเครื่องประดับถนิมพิมพาภรณ์ ไปเลือกสรรเอาของฉันที่เคยใช้ในแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระก็ได้ ดูอย่าให้น้อยหน้าข้าหลวงตำหนักอื่นนะ
เพคะ หม่อมฉันจะดูแลให้อย่างสมพระเกียรติเพคะ
บุษบา ไปเปลี่ยนเครื่องทรงได้แล้วจะได้ไปซ้อมรำกับคุณเท้าไป คุณจอม อีกไม่กี่วัน บุษบาจะต้องฉายแสงเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนในราชสำนักว่า เป็นเพชรเม็ดงามที่สุดแห่งกรุงศรีอโยธยา